สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณยิ้ม Channel ค่ะ วันนี้เรามาทำน้ำยาถูพื้นกันค่ะ วัตถุดิบมีเท่านี้นะคะ เราสั่งจาก Lazada ค่ะ ตัวนี้แกลลอนนี้นะคะเป็นชุดทำน้ำยาล้างห้องน้ำค่ะ ซึ่งในแกลลอนก็จะประกอบด้วย หัวเชื้อสบู่ 1 กิโลกรัม ผงขจัดคราบ สารกันบูด แล้วก็ผงฟองค่ะ ส่วนผสมอยู่ในนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผงข้นค่ะ ผงข้นผสมสีผสมอาหารนะคะ เนี่ยค่ะ เราเลือกใช้สีเขียวค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นกลิ่นค่ะ เราเลือกกลิ่นเดิมค่ะ Marine Fresh Fresh นะคะ ตัวนี้น้ำยาฆ่าเชื้อเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนการทำกันค่ะ และก่อนอื่นเลยเราจะไปต้มน้ำนะคะ ขั้นตอนแรกไปต้มน้ำให้ร้อน แล้วก็นำมาผสมหรือละลายส่วนผสมทั้งหมดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต้มน้ำกันค่ะ น้ำต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีความเป็นฟองนิดนึงนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราทำน้ำยาถูพื้นค่ะ ใช้ภาชนะอันเดิมนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะใส่ส่วนนี้ลงไปค่ะ สีบวกเกลือ สีกับเกลือนะคะ ผงข้น วันนี้เราใช้สีเขียวค่ะ โอ้ย หลังบ้านเสียงดังมาก ไม่เป็นไรแล้วอ่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ สีเขียวสวยงามมาก จากนั้นก็คนให้ละลายเข้ากันค่ะ คิดถึงน้ำเฮบูบอยเลยค่ะ คนให้ละลายนะคะ เสียงดังมาก เราต้องใช้เสียงตัวเองกลบ <laughs> ยายหลังบ้าน ใช้เสียงกลบนิดนึงค่ะ ถ้าเราใช้เสียงสดก็จะประมาณนี้ค่ะ เสียงแทรกสอดเยอะ เพราะฉะนั้นจะพยายามที่มันอยู่ตรงไหนตรงกลางเนี่ย โอเค ละลายหมดเรียบร้อยค่ะ เราก็จะใส่ตัวนี้ค่ะ ตามขั้นตอนเหมือนเดิมนะคะ ชุดทำน้ำยาล้างห้องน้ำค่ะ สูตรฆ่าเชื้อโรคนะคะ เดี๋ยวเราเปิดแล้วเท ส่วนตัวนี้ก็จะมีความข้นหนืดนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ภาชนะแหลมๆ หรือไม่งั้นก็จะกรอกน้ำที่ละลายค่ะ น้ำสีเขียวที่ละลายผงข้นลงไปนะคะ กรอกลงไปค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแป๊บนึงค่ะ เรียบร้อยค่ะ ความข้นเขาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ข้นมากติดฝานะคะ แล้วก็จะ เดี๋ยวขูดเอาหน่อยนึง ไม่ได้เสียดายมากค่ะ แต่ไม่อยากให้เขาติดฝาออกไปสู่สิ่งแวดล้อมมาก ความข้นค่ะ เห็นไหมคะ ข้นเหนียวมาก เดี๋ยวเราจะใช้ด้ามช้อนนะคะ ด้ามช้อนที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานค่ะ มาแคะๆให้เขาออกนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพยายามเอาออกนะคะ แข็งมาก นี่ค่ะ ผงสบู่นะคะ เราให้ดูเนื้อค่ะ ว่าเนื้อเขาเป็นประมาณนี้ แต่บางร้านเขาจะแพ็คใส่ถุงนะคะ เพื่อให้เราสะดวกในการเอาออกใช้งานค่ะ แต่ร้านนี้น่าจะป้องกันการแตกระหว่างขนส่งค่ะ ปลอดภัยไม่มีเคลม <laughs> เดี๋ยวเราขอเวลาเอาหัวเชื้อออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาคนให้ละลายเข้ากันค่ะ ความหนืดของเขานะคะ หนืดมาก พอเอาออกได้ประมาณนึง เดี๋ยวเราจะใช้น้ำตรงนี้ค่ะช่วย นี่นะคะ กรอกน้ำเข้าไป แล้วก็คนค่ะ วิธีการเอาออกนะคะ ทำได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมันก็จะออกหมดค่ะ ใช้เวลานิดนึงค่ะ ประมาณ 20 นาที เรียบร้อยนะคะ เราก็เอาหัวเชื้อน้ำยาล้างห้องน้ำออกจากแกลลอนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะต่อไปเราก็จะคนให้ละลายเข้ากันค่ะ นี่คือเจลที่ได้ออกมานะคะ เราจะคนให้ละลายค่ะ น้ำที่ใส่ในขั้นตอนแรกนะคะ ประมาณ 2-3 ลิตรค่ะ ขั้นตอนนี้เพื่อจะได้ง่ายต่อการคนสารให้ละลายค่ะ ข้นๆเลยนะคะ สีเขียวน่าทานมาก แต่ว่าไม่ใช่อาหารนะคะ เป็นน้ำยาล้างห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเข้าไปอีกหน่อยนึงค่ะ เพื่อเพิ่ม ให้เขามีพื้นที่ในการละลายนิดนึงค่ะ เกือบละลายหมดแล้วค่ะ เกือบละลายหมดแล้วนะคะ ตอนนี้คือเราเพิ่มน้ำเข้าไปอีกนะคะ เพื่อช่วยในการละลายค่ะ ก็จะเริ่มน้ำเยอะขึ้นนะคะ ละลายเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปเลยค่ะ เขาอืดขึ้นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไป น้ำที่เหลือนะคะ เราจะเติมลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำล้างแกลลอนนะคะ แกลลอนใส่ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำที่เหลือลงไปค่ะ เยอะมากค่ะ คนค่ะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ ชุดนี้เติมน้ำลงไปได้ 15 ลิตรค่ะ รวมทั้งหมด 15 ลิตรนะคะ แต่ของเราอาจจะไม่ถึง 15 ลิตรค่ะ ประมาณ 12 ลิตรค่ะ ขึ้นอยู่กับการนำไปใช้งานนะคะ ถ้าเราเข้มข้นมากแล้วก็ใช้ปริมาณน้อยๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันเสร็จเราก็จะใส่สารฆ่าเชื้อค่ะ ขอเวลาเปิดแป๊บ เปิดยาก โอเคได้แล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ คนต่อไปอีกค่ะ ได้1ถังเต็มๆเลยนะคะ แต่ไม่ถึง15ลิตรค่ะ เพราะว่าถังเราไม่ใหญ่มาก ถัง12ลิตรค่ะ เข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่กลิ่นลงไปค่ะ มาการีนเฟรชค่ะ หอมมาก เทลงไปนี่กลิ่นออกเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คนต่อไป จะเสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ใส่น้ำหอมลงไป เดี๋ยวเราก็จะไปกรอกใส่ขวดให้ทุกคนดูนะคะว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงบ้าง ก็เหมือนน้ำยาล้างห้องน้ำทั่วไปค่ะ แต่มีสีเขียวสดใส น่าใช้ค่ะ หลังจากทำเสร็จแล้วคงเป็นคนที่ขยันขึ้นนะคะ ล้างห้องน้ำเดี๋ยวเราไปกรอกใส่ขวดกันค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักครู่ ฟองก็จะยุบตัวนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ฟองไม่ยุบตัวก็ใช้งานได้ค่ะ ลองทำดูนะคะง่ายๆ สำหรับการทำน้ำยาถูพื้นในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ